ถ้าต้นที่มันติดลูกเราเอาไปปลูก เราควรจะเอาเก็บลูกมันไว้ไหมหรือว่า
อ๋อเวลาเราปลูกมะนาว ถ้าอยากให้ต้นมะนาวเนี่ยออกลูกเยอะอายุยืนนะครับติดโรคน้อย ควรจะเด็ดลูกทิ้ง เด็ดดอกทิ้ง งงไหม <laughs> อยากให้ลูกเยอะแต่ว่าให้เด็ดลูกทิ้ง
ให้ต้นมันแข็งแรงก่อนใช่ไหม
<laughs> ใน ใช่เพื่อให้มันแข็งแรงก่อนคืออย่างนี้คือเวลาเราปลูกมะนาวนะในช่วง1 ปีแรกอะเราไม่ควรจะ ไม่ควรจะเก็บลูกเขาไว้ไม่ควรจะให้เขาออกลูกเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าในช่วงปีแรกเนี่ยเราควรจะบำรุงต้นให้เขาแบบแข็งแรงก่อน บำรุงต้นให้มันแข็งแรงก่อน เวลาเราเด็ดลูกเด็ดดอกออกเนี่ยสารอาหารเขาจะไปเลี้ยงส่วนที่เป็นลำต้นหมดเลยทำให้แบบกิ่งก้านใบแบบเขาแข็งแรงแต่กิ่งเยอะสังเกตดูต้นนี้ก็ได้เนี่ย เต็มเลยใช่ไหม แบบเนี้ยใบเยอะๆเราไม่เหลือไว้เลยนะเราจะเด็ดทิ้งอยู่เป็นประจำอะครับเด็ด ทิ้ง ถ้าในระยะยาวเนี่ย ปีหน้าเนี่ย อันเนี้ยลองถ้าไม่เชื่อลองดูได้เลยนะครับแบบระหว่างต้นคุณปลูก2ต้นก็ได้ต้นหนึ่งคุณเด็ด ปีแรกคุณไม่ต้องเอาผลผลิตใช่ไหมแล้วคุณก็เด็ดลูกเด็ดอะไรทิ้งกับอีกต้นหนึ่งไม่ต้องเด็ดอะ ปล่อยไว้ปล่อยลูกตั้งแต่ปีแรกเลย ผล ระยะยาวมันจะต่างกันมาก ถ้าต้นแบบเนี้ยพอเราเด็ดออกใช่ไหมเนี่ยสังเกตดูว่า ต้นกิ่งก้านเขาจะแข็งแรงสมบูรณ์แข็งแรงมากเลยทีนี้ปีถัดไป เขาจะออกดอกออกลูกเยอะมากพอต้นเขาสมบูรณ์แล้วก็ต้นจะแข็งแรงด้วย พอเราเลี้ยงต้นให้เขาแข็งแรงแบบเนี้ย พอต้นแข็งแรงมันจะติดโรคยาก ลูกออกมาก็จะเยอะสวยกว่าลูกโตกว่า ไม่พอแล้วก็ อายุยืนกว่าด้วยเพราะว่าถ้าพืชที่เราเอาลูกเยอะจนเกินไปน่ะจนแบบต้นเขาไม่ไหวอ่ะ มันจะทำให้ต้นโทรมต้นโทรมทีนี้ตายง่ายติดโรค เร็ว มะนาวออกมาก็จะไม่สวย โดนเชื้อราบ้างอะไรบ้างแบบเนี้ย อันนี้เป็นสาเหตุที่แบบ เป็นเหตุผล อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงบอกว่าเอ๊ะไม่ควรจะไว้ลูก ไม่ควรจะเก็บลูกไว้เลยปีแรกนะปีที่2ค่อยเก็บนะครับ นี่ดูตัวอย่างได้ เราจะเด็ดทิ้งหมดเลย นะครับเท่าที่เราทำไหวอ้าวเนี่ยหลุดมา หลุดรอดมาลูกนึง <laughs> อันนี้เอาออกนะ นี่เด็ดทิ้งหมดเลย เนี่ยเราจะเด็ดตั้งแต่ตอนที่เป็นดอกก็ได้ถ้าเห็นก็เด็ดออกได้เลย เพราะว่า อันนี้ให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นดูเนาะเนี่ยเพราะว่าเวลาเขาติดดอก ต่อไปเขาจะกลายเป็นลูกแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นเป็น เนี่ยอันนี้กลายเป็นลูกแล้วเด็ดทิ้งเลย คือผมก็ไม่รู้ว่า คนดูเขาเจอปัญหาอะไร ไม่รู้ว่าจะต้องทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างแบบเนี้ย ก็ฝากคนดูด้วยเนาะ คอมเมนต์บอกผมด้วย <laughs> จริงเรื่องมะนาวนี่มันเฉพาะมะนาวนี่มันก็เยอะมากเลยนะแต่เราไม่รู้จะทำคลิปอะไรดี ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปตอบให้เนาะ ดีไหมแบบเนี้ย <laughs> โอเคพูดไม่ค่อยรู้เรื่องขอโทษด้วยนะครับ <laughs>